สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาว YouTube เอาอัน ดอกเคียเชนมาฝากค่ะ ปีนี้เป็นดอกบ่หลายค่ะ สิเป็นใบหลายกว่า แต่ว่านางบ่ทันได้บานคักเด้อค่ะเด้อ ถ่ายนางบานคักๆเดี๋ยวสิเอามาฝากอีกเที่ยหนึ่งค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้เป็นดอกบ่ดกค่ะ เพราะว่าอั่น อากาศปีนี้มันแปรปรวน อากาศปีนี้มันบ่โอเค เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว ใส่ล่ะกล้องข้อย นี่จ้ะ สวยงามค่ะ แต่ว่ามันบานบ่ทันได้เที่ย ขี่จักรยานเด้อจ้ะ อาจสิบ่อัน อันนี้ปานใด บ่ชัดปานใด อาจสิบ่ บ่นิ่งปานใด โอ้ เพราะว่ามันสิสั่นค่ะ ข้อยจูงจักรยานนำค่ะ อืม แต่ว่าต้นตายมันหลายหลายต้นนี่เพิ่นมาปลูกปีกายนี่จ้ะ มันตาย นี่สองต้นนี้ก็ตายนี่ นี่ ปีกายนี่งามงามนี่มันตายสองต้นนี่ มันก็เลยว่าง เห็นบ่มันกำลังเป็นดอกอยู่อีกต้นหนึ่งปลูกบ่ติดตาย นี่จ้ะ สิแวะกินไอติมคือสิบ่คือดอกไปเฮ็ดงานช้าค่ะ เฮ็ดงานบ้านค่ะ เลิกงานมาก็เลยเอารูปสวยๆมาฝาก เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อืมจ้ะ ดอกเคเชนโฟส่วนทางพุ่นก็มีเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิไปถ่ายส่วนทางพุ่นมาให้เบิ่ง โอ้ย แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สาว Jamriang กระถินพลัดถินเด้อจ้าเด้อ